สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆนะครับ มาทำงานกับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมเข้าดึกนะครับ เข้าสองเข้าสองทุ่มนะครับ อ่าพอเข้ามานะครับ วันนี้ ก็ต้องมาตรวจเช็ค เจนครับ เครื่องเจน เครื่องปั่นไฟนี่นะครับ นี่ครับ ทั้งโรงแรม ใช้เครื่องไฟ เครื่องปั่นไฟ ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ครับ ก็ต้องมาเช็ค แบตเตอรี่นะครับ เติมน้ำกัน สามวันมาเช็คทีนึงก็ได้นะครับ น้ำกัน เพราะว่ามันลดเร็วมาก ขนาดเราไม่ได้ใช้นะครับ น้ำกันยังลดเลย ผมจะบอกเลยนะครับ ทุกทุกท่านเนี่ย ที่ไม่เคยเเติมน้ำกันนี่ครับ แบตนี่ครับ ระวังนะครับ ระวังอย่า จุดไฟแช็กดูนะครับ มีเพื่อนผมนะครับ คนหนึ่ง เอ่อ วันนั้นไฟดับนะครับ ไฟดับแล้ว เขามาเช็คเอ่อ เช็คเจนนะครับ เจนไม่ติด พอดี แบตนะครับ แบตเตอรี่นะครับ น้ำกันหมดนะครับ น้ำกันเกลี้ยงเลยนะครับ เขาไฟแช็กมาจุดดู อ่า แบตเตอรี่นะครับ มันจะมีไอออกมาอยู่ พอจุดดูแค่นั้นนะครับ บึ้มเลยครับ แตกเลย ระเบิดเลยนะครับ หน้านะครับ ซีกหนึ่งเลยครับ แต่ว่า ดีนะครับ ไม่ตาบอด เกือบตาบอดนะครับ นี่แหละครับ อันตรายของเขา บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ไฟแช็กจุดดูอะไรนี่ครับ มันมีแก๊สระเหยออกมาอยู่นะครับ พวกเปลวไฟนี่ไม่ควรเข้ามาใกล้นะครับ เราควรจะเอาไฟไฟฉายส่องดูนะครับ ขนาดโทรศัพท์นี่ครับ ผมยังไม่กล้าเลย อันนี้ผมปิดสัญญาณนะครับนี่ ปิดสัญญาณ ไฟไฟ ปิดสัญญาณโทรศัพท์นี่ครับ แล้วผมถ่ายแค่กล้องนะครับ ไม่มี ไม่มีสัญญาณอะไรมารบกวนนะครับตรงนี้ ระเบิดเลยครับน่ากลัวมากนะครับ หน้าแหกไปซีกหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็ถังน้ำมัน ตึงไว้อย่าให้ขาดนะครับ ตรงนี้เป็น control ของเขานะครับ จุดตัวนี้ มีสัญลักษณ์บอกเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย แสดงว่าไฟไฟฟ้าหลวงอะ ถ้าไฟตรงนี้มาติดตรงนี้นะครับ คือว่าเกณฑ์ทำงานนะครับไฟดับตรงนี้ แล้วก็มาถ้าไฟดับหมดแสดงว่าเกณฑ์ไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องมา กระตุ้นเกณฑ์นะครับเรามาเช็คว่าเกณฑ์ทำไมไม่ทำงาน เราจะเช็คทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละครั้ง เราจะเปิด auto ไว้นะครับตรงนี้ หรือก็จะมี control อีก อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นตัว เอ็ม ดี บี นะครับ มี เอ ที เอส อยู่ ควบคุมอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กลายเป็น auto นะครับ เราอยากได้ auto แล้วก็ ไป เปิดสั่งตรงโน้นเลยครับ ส่วนไฟนี้เป็นไฟ alarm เพราะว่าผม กดตัวนี้อยู่ครับ
ปุ่ม เอ่อ ฉุกเฉินนะครับ
ปุ่ม Emergency นี่ครับ กดตัวนี้แล้ว เครื่องจะไม่ทำงานเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเปิดอย่างนี้ครับ ถ้าเปิดก็หมุนหมุนแค่นี้ แล้วก็มารีเซ็ตตรงนี้ครับแล้วก็จะขึ้นหน้าจอ Line Volt Meter นะครับตัวนี้ พอไฟตัวนี้ดับ เครื่องปั่นเนี่ย จะปั่นแล้วก็จะโชว์ ว่า แต่จะไม่ได้สามร้อยแปดสิบนะจะได้เกินนะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ศูนย์ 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 แล้วก็ไฟหลวงมา ออโต้ ปกตินะครับ ปกตินะครับ แต่แผง control ตัวนี้นะครับ เป็น control รุ่นเก่า control รุ่นเก่า เขาจะมีก็ control อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าแพงมากก็เลยใช้ตัวเก่าไปก่อนนะครับ ถ้าใครไม่รู้จริงๆนี่ ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้มากนะครับตอนนี้ ผมก็แค่ดูว่า ตัวนี้ปกติหรือเปล่า แล้วก็น้ำมัน เต็มไหม แบตเตอรี่น้ำกลั่นมีไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หม้อน้ำน้ำเต็มไหมนะครับ พวก กรองพวกนี้ จะให้ช่างเขาต่างหากมานะครับ นะครับเจนของแรม ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ พาทุกท่านมา ชมมา แบบว่าได้รู้ แบบคร่าวๆนะครับนี่ อันนี้พอคร่าวๆนะครับ พอให้แบบว่า เราได้ดู ดูแล ให้เป็นปกตินะครับ ในส่วนของน้ำมัน control แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็น้ำนะครับ ส่วนกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องกรอง น้ำมัน กรองอะไรนี่นะครับ เดี๋ยวทางช่าง ที่เขา ดูแลรักษานี่ครับเขาจะมา น่าจะเป็นหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนนี้ครับ คลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวผม ขอลา เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ